อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่5ขุททกนิกายพระธรรมบทเล่ม1ว่าด้วยเรื่องนายพรานเทวทัต กัณฑ์ที่30คัมภีร์ขุททกนิกายพระธรรมบท ว่าด้วยเรื่องนายพรานเทวทัต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อากตัญญุสสะโปสัสสะนิจจังวิวรทัสสิโนสพันเตปทวิงคัจฉาเนวะนะอภิราทเยติ อิทังสัทธาเวรุวเนวิหรันโต เทวทัตตังอารัพภกเทสีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงเรื่องนายพรานเทวทัตตามคัมภีร์พระธรรมบทสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลา เรื่อง นายพรานเทวทัต ดำเนินความตามอรรถกถาแห่งศีลวนาคชาดกนายเอกนิบาตว่า เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเวฬุวนารามทรงปรารภพระเทวทัตให้เป็นต้นเหตุ จึงตรัสเทศนาชาดกนี้ไว้ว่า อากตัญญุสสะโปสัสสะดังนี้ มีเรื่องมาว่าภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า พระเทวทัตเป็นคนอกตัญญูไม่รู้จักคุณของพระตถาคตเจ้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่พระเทวทัตเป็นคนอกตัญญูแต่ในบัดนี้เท่านั้น ถึงเมื่อก่อนก็เป็นคนอกตัญญูเหมือนกันพระเทวทัตไม่รู้จักคุณของเราไม่ว่าเวลาไหนๆดังนี้ แล้วก็ทรงนำมาซึ่งเรื่องอดีตว่า ในอดีตกาลล่วงแล้วมาเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเถลิงราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เจ้าเสวยพระชาติเป็นช้างอยู่ในป่าหิมพานต์ พระโพธิสัตว์เจ้านั้น พอออกจากท้องแม่แล้วก็ขาวตลอดทั้งตัว เหมือนกับกองเงิน ลูกตาทั้งสองของช้างโพธิสัตว์นั้นเหมือนกับดวงแก้วมณี มีปากแดงเหมือนผ้ากำพลแดง มีงวงเหมือนกับพวงเงิน อันประดับด้วยทองคำ มีเท้าทั้งสี่แดงเหมือนกับทาน้ำครั่ง เป็นนั้นว่าช้างโพธิสัตว์นั้นอัตภาพร่างกายถึงซึ่งความงามเลิศ ประดับด้วยบารมีอันประเสริฐ10ประการจากนี้ ครั้งนั้นช้างในป่าหิมพานต์ทั้งสิ้น ก็ได้ประชุมกันปฏิบัติพระโพธิสัตว์ผู้เติบโตแล้ว พระโพธิสัตว์นั้นมีช้าง 80,000 เป็นบริวารอยู่ในป่าหิมพานต์ ต่อมาภายหลังได้เห็นโทษในหมู่คณะจึงหลีกออกจากหมู่คณะไปอยู่ในป่าแต่ผู้เดียว พญาช้างโพธิสัตว์นั้นมีชื่อว่าศีลวระ อะไรอ่านว่าอย่างไร ศีลวรคณา เขียนผิดหรือเปล่านะ เพราะเป็นผู้มีศีล ครั้งนั้นมีพรานป่าคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวกรุงพาราณสีเข้าไปในป่า หิมพานต์ แสวงหาเครื่องเลี้ยงชีพของตน เมื่อไม่อาจกำหนดทิศได้ก็หลงทางไป ได้เป็นผู้กลัวตาย จึงยกแขนทั้งสองขึ้นร้องไห้รำพันไป พระโพธิสัตว์เจ้าได้ยินเสียงร้องไห้รำพันแห่งนายพรานนั้น ก็มีกรุณาเตือนใจว่าเราจะช่วยบุรุษนี้พ้นจากทุกข์ จึงได้ไปหานายพรานนั้น พอนายพรานนั้นได้แลเห็นก็กลัวจึงวิ่งหนี พระโพธิสัตว์เห็นนายพรานนั้นจะวิ่งหนีก็หยุดยืน นายพรานได้เห็นพระโพธิสัตว์หยุดยืนก็หยุดยืนเหมือนกัน พระโพธิสัตว์ก็เดินไปอีก นายพรานนั้นก็วิ่งหนีไปอีกในเวลาพระโพธิสัตว์หยุดยืนคิด ก็ หยุดคิดว่า ช้างตัวนี้หยุดในเวลาเราวิ่งหนี เดินมาในเวลาเราหยุด ช้างตัวนี้คงจักไม่มุ่งความพินาศ ให้แก่เรา นอกจากจะช่วยเราให้พ้นทุกข์วันนี้ คิดดังนี้แล้วก็แข็งใจหยุดยืน พระโพธิสัตว์ก็เข้าไปใกล้แล้วถามว่าเหตุไรเธอจึงคิดจึงเดินร้องไห้ นายพรานตอบว่าเมื่อข้าพเจ้าไม่อาจกำหนดทิศได้ก็หลงทาง จึงร้องไห้ด้วยความกลัวตาย ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ก็นำนายพรานนั้นไปสู่ที่อยู่ของตน หาผลไม้น้อยใหญ่เลี้ยงดูให้อิ่มหนำสำราญอยู่ประมาณ 2-3 วัน แล้วจึงว่าบุรุษเอ๋ยเธออย่ากลัวเลย เราจะไปส่งเธอถึงทางมนุษย์ แล้วก็ให้นายพรานนั้น ขึ้นนั่งบนหลังของตนพาไปส่งถึงทางมนุษย์ ครั้งนั้นนายพรานผู้ เป็นคนประทุษร้ายมิตรก็คิดว่า ถ้าจะมีผู้ถามเราเราก็จำเป็นจะต้องบอก ขณะที่นั่งบนหลังพระโพธิสัตว์นั้นก็พิจารณาเครื่องหมายคือต้นไม้และภูเขาไป ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ก็นำนายพรานนั้นออกไปจากป่าไปวางลงที่ทางใหญ่ซึ่งจะไปกรุงพาราณสี แล้วสั่งว่าเจ้าจงไปตามทางนี้เวลามีผู้ถามเจ้า เจ้าจะบอกที่อยู่ของเราให้แก่ใครๆแล้วก็นายพรานนั้นกลับไป จึงได้กลับไปสู่ที่อยู่ของตน ครั้งนั้นนายพรานนั้นไปถึงกรุงพาราณสีแล้วเที่ยวไปถึงถนนช่างทำงา ได้เห็นพวกช่างทำงากระทำเครื่องใช้ด้วยงาต่างๆจึงคิดว่าท่านทั้งหลายเอางาช้างเป็น มาทำให้ดีหรือ พวกช่างจึงว่าเหตุไรเจ้าจึงว่าอย่างนี้ธรรมดา งาช้างเป็นย่อมมีค่ามากกว่าช้างตาย เขาจึงว่า ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะนำงาช้างเป็นมาให้แก่ท่านทั้งหลาย แล้วจึงจัดเอาเสบียงทาง กับเลื่อย อันคม ออกเดินทางไปถึงที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ได้เห็นแล้วจึงถามว่าเจ้ากลับมาเพื่อต้องการอะไร นายพรานนั้นจึงบอกว่าข้าพเจ้าเป็นคนขัดสนไม่อาจเลี้ยงชีวิตได้ จึงมาโดยคิดว่าจะของากับท่าน ถ้าท่านได้ให้ข้าพเจ้าก็จะนำไปขายเลี้ยงชีวิต พระโพธิสัตว์จึงว่าได้เราจะให้งาแก่เจ้า ถ้าเจ้ามีเลื่อยสำหรับตัดงานายพรานจึงว่าข้าพเจ้าถือเลื่อยมาด้วยแล้ว พระโพธิสัตว์จึงว่า ถ้าอย่างนั้นท่านจงเลื่อยเอางาของเราไป แล้วก็คุกเข่าลง นายพรานนั้นก็เลื่อยเอาปลายงาทั้งสองข้างไป พระโพธิสัตว์ก็ได้ตั้งความปรารถนาเพื่อพระสัพพัญญุตญาณว่า นี่แน่บุรุษเราไม่ได้ให้ด้วยคิดว่างาทั้งสองนี้ไม่เป็นที่รักที่พอใจของเรา แต่พระสัพพัญญุตญาณอันสามารถรู้แจ้งแทงตลอดธรรมทั้งปวง เป็นที่รักของเรายิ่งกว่างาของเรานี้ตั้ง100เท่าพันเท่าแสนเท่า ขอการให้ทานงานี้จงเป็นปัจจัยให้เรารู้แจ้งแทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณ ครั้นตั้งปณิธานดังนี้แล้วก็ให้ปลายงาทั้งคู่นั้นไปณพรานไพรนั้นก็ได้ถือเอางานั้นไปขาย เมื่อราคาแห่งงานั้นตนกิน ตนใช้หมดแล้วก็ไปหาพระโพธิสัตว์อีก บอกว่าข้าแต่นายเงินที่ข้าพเจ้าได้เพราะขายงาของท่าน ข้าพเจ้าก็ใช้หนี้เสียหมดแล้ว ขอท่านจงให้ <coughs> ส่วนที่ ยังเหลือแก่ข้าพเจ้าอีกพระโพธิสัตว์จึง พระโพธิสัตว์เจ้าก็รับว่าได้แล้วก็ให้งาที่ยังเหลือไป พรานไพรนั้นได้ขายกินหมดแล้วก็กลับมาอีกบอกว่าข้าแต่นาย ข้าพเจ้าไม่อาจหาและเลี้ยงชีวิตได้ขอท่านจงให้ โคนงาแก่ข้าพเจ้าพระโพธิสัตว์เจ้ารับว่าได้ แล้วก็คุกเข่าลง นายพรานผู้ใจบาปหยาบช้านั้นก็เหยียบงวง ของพระมหาสัตว์เจ้าอันเปรียบเหมือนพวงเงิน ขึ้นไปที่กระพองอันเปรียบเหมือนยอดเขาไกรราช แล้วถีบที่สุดแห่งริมฝีปากทั้งสองด้วยเท้าทำให้เลื่อยย่นเข้าไป จึงลงจากกระพอง จึงลงมาจากกระพองแล้วเลื่อยเอาโคนงาไป พอไปรับตาพระโพธิสัตว์เจ้าเท่านั้นแผ่นดินอันหนาแน่น ได้ 240,000 โยชน์ ซึ่งสามารถรับสิ่งหนักๆมีภูเขาสิเนรุ ภูเขายกันทรเป็นต้นและสามารถรับของที่มีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดโสโครกมีมูดพูดเป็นต้นได้ ก็เป็นประหนึ่งว่าทนรับความไม่ดีแห่งนายพรานนั้นไว้ไม่ได้ จึงแตกแยกออกไปเป็นช่องๆในขณะนั้นเอง เปลวไฟก็พุ่งขึ้นมาจากอเวจีมหานรก มารวบเอานายพรานผู้ลามกนั้นไป เหมือนกับคลุมด้วยผ้ากำพลแดง ฉะนั้น ในเวลาที่นายพรานผู้แสนลามกนั้นจมลงไปในแผ่นดิน รุกขเทวดาผู้สิงอยู่ในป่านั้น ก็ทำให้ป่ากึกก้องขึ้นด้วยเสียงว่า ถึงบุคคลผู้จะให้สมบัติจักรพรรดิราชก็ไม่อาจทำให้คนอกตัญญูผู้ประทุษร้ายมิตรยินดีได้ เมื่อจะแสดงธรรมต่อไปจึงได้กล่าวคาถานี้ว่า อากตัญยุสสะโปสัสสะนิจจังวิวรทัสสิโนสพันเจปทวิงทัชชา เนวนะอภิราทเย ซึ่งมีคำแปลว่าถึงบุคคลจะให้แผ่นดินทั้งสิ้นแก่คนอกตัญญู คนแสวงหาช่องเป็นนิจก็ไม่อาจทำให้ยินดีได้ดังนี้ ในคำเหล่านั้นคำว่าคนอกตัญญูหมายคนที่ไม่รู้จักคุณซึ่งผู้อื่นได้กระทำไว้แก่ตน คำว่าคนแสวงหาช่องได้แก่คนที่เคยจ้องหาโอกาส คำว่าถึงจะให้แผ่นดินทั้งสิ้นคือถึงจะให้สมบัติจักรพรรดิ หรือแผ่นดินอันใหญ่ที่นี้ทั้งสิ้น ด้วยการพลิกแผ่นดินอันใหญ่นี้ให้ม้วนแผ่นดินแก่บุคคลผู้เช่นนั้นก็ตาม ผู้กระทำถึงเพียงนั้นก็ไม่อาจทำให้คนอกตัญญูคือคนกำจัดความดีของผู้ให้ยินดีได้ หรือเลื่อมใสได้ดังนี้ ครั้นเทวดานั้นกระทำให้ป่าเกิดก้องอย่างนี้แล้วแสดงธรรมอย่างนี้แล้วพระโพธิสัตว์จึงได้ พระโพธิสัตว์เจ้าก็ได้ไปตามยถากรรมคือสิ้นชีวิตไป ครั้นองค์พระจอมไตรศาสดา ทรงนำพระธรรมเทศนาอันนี้มาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่พระเทวทัตเป็นคนอกตัญญูแต่ในบัดนี้เท่านั้น ถึงเมื่อก่อนก็อกตัญญูเหมือนกันแล้วทรงประชุมชาดก บุรุษผู้ประทุษร้ายมิตรในคราวนั้นได้มาเกิดเป็นเทวทัตอุรุกขเทวดาได้มาเกิดเป็นสารีบุตรส่วนพญาช้างผู้มีศีลได้มาเกิดเป็นเราตถาคตดังนี้ สิ้นเรื่องนายพรานเทวทัตอันมีในศีลวนาค ชาดก แต่พิมพ์ผิดตัวก่อนใส่เราเลือกไป ศีลวนาคชาดกในเอกนิบาตเพียงเท่านี้ ขอท่านผู้ฟังทั้งหลายจงจำไว้เถิดว่า คนอกตัญญูถึงใครจะให้อะไรสักเท่าไรก็ไม่อาจทำให้เขารู้จักคุณได้ อย่าว่าแต่ให้สิ่งของเพียงเล็กน้อยเลยถึงจะให้สมบัติจักรพรรดิทั้งสิ้น หรือจะพลิกแผ่นดินอันใหญ่นี้ยกม้วนดินทั้งสิ้นให้ก็ตาม ก็ไม่อาจให้เขารู้จักคุณได้ ท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่าเมื่อเรารู้เห็นคนใด เป็นคนมีนิสัยปกปิดความดีของผู้อื่นให้จำไว้เถิดว่า ผู้นั้นแหละเป็นคนอกตัญญู หรือเมื่อรู้เห็นผู้ใดที่เราหรือคนอื่นให้เท่าใดก็ไม่รู้จักพอ ยิ่งให้ยิ่งขอดังนายพรานเทวทัตนั้น ผู้นั้นแหละเป็นคนอกตัญญู ส่วนคนอกตัญญูส่วนคนกตัญญูนั้นย่อมไม่ปกปิดบุญคุณของผู้อื่น เมื่อใครมีบุญคุณแก่ตนอย่างไรก็ขอชอบพูดให้คนอื่นฟังอย่างนั้น และเมื่อผู้ใดเคยให้ปันสิ่งใดแก่ตน ก็เกรงใจผู้นั้นไม่อยากรบกวนผู้นั้นด้วยสิ่งใดๆ อย่าว่าแต่ขอเลย ถึงเขาจะออกปากให้ก็ไม่อยากจะรับ คนชนิดนี้แหละเป็นคนกตัญญู คนอกตัญญูเป็นคนที่ไกลๆควรกลัวให้มาก ควรหลีกเว้นให้ห่างไกล หาไม่ก็จะได้รับทุกขภัย เหมือนกับพญาช้างโพธิสัตว์ซึ่งแสดงมาแล้วนี้เป็นอุทาหรณ์ ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงคิดดูเถิดว่า ถ้าเราหลงทางไปในป่าใหญ่ มีพญาช้างได้กรุณาเราหาผลหมากรากไม้ให้เรากิน ทั้งยังให้เราขึ้นหลังพาไปส่งถึงทางอีก เราจะกลับไปของามาขายกินได้หรือถ้าเราตอบว่า เมื่อจนจริงๆก็อาจขอได้แต่จะขอเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่นี้ ก็ให้รู้เถิดว่าเราเอง เป็นคนอกตัญญูเหมือนกับพระเทวทัตแน่แล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพญาช้าง เราก็จะต้องตายอยู่กลางป่า การที่พญาช้างได้ช่วยส่งเราให้มาถึงบ้านเมืองได้นั้น เป็นอันได้ให้ชีวิตแก่เราแล้ว เราจะกลับไปขออะไรอีกเล่า เมื่อเราหาเลี้ยงชีพไม่ได้โดยทางอื่นก็ให้ตายเสียดีกว่า เราต้องนึกอย่างนี้จึงจะเรียกว่าเราเป็นคนกตัญญู คนอกตัญญูย่อมได้รับโทษทั้งชาตินี้และชาติหน้า ดังในพรานเทวทัตถูกแผ่นดินสูบลงไปไหม้อยู่ในอเวจีนรกนั้นเป็นอุทาหรณ์ เราควรสอนลูกหลานเหลนของเราให้เป็นคนกตัญญูจึงจะเป็นการดี เพราะว่าถ้าลูกหลานเหลนของเราเป็นคนกตัญญูแล้ว ก็จะมีแต่ผู้เมตตากรุณา จะมีแต่ความสุขความเจริญเป็นลำดับไป ถ้าลูกหลานเหลนของเราเป็นคนอกตัญญูก็จะมีแต่โทษทุกขภัย ขาดผู้เมตตากรุณา เราควรสั่งสอนว่าลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยผู้ใดมีคุณแก่เราแม้เพียงให้ข้าวป้อให้ข้าวปั้นไข่ใบก็จงจำไว้ แล้วตอบแทนคุณของเขาเจ้าจึงจะมีความสุขความเจริญต่อไป ในเวลาที่เจ้าเดินไป ตามถนนหนทางเจ้าก็ควรนึกว่าผู้ที่สร้างถนนหนทางนี้เป็นคนมีบุญคุณแก่เราและคนอื่นมาก เพราะว่าทำให้เราและคนอื่นได้เดินไปมาสบาย ในเวลาที่เจ้าเดินไปตามสะพานก็จงนึกว่าผู้ที่สร้างสะพานนี้มีบุญคุณแก่เราและคนอื่นมาก เพราะเราและคนอื่นได้เดินตามสะพานนี้อย่างสบาย ในเวลาที่เจ้าไปพักตามศาลาท่าน้ำหรือบ่อน้ำ หรือตามร่มเงาต้นไม้ที่มีผู้ปลูกไว้ตามริมทางเจ้าก็จงคิดว่าเขามีบุญคุณแก่เจ้าและคนอื่นมากโดยที่สุดแต่เจ้าได้ไปอาศัยร่มเงาต้นไม้ต้นใด ก็จงเข้าใจว่าต้นไม้ต้นนั้นมีคุณแก่เจ้า เจ้าอย่าหักกิ่งก้านรานใบของมัน เจ้าได้ความรู้ความดีมาอย่างนี้ก็เพราะครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนเจ้า การที่ครูอาจารย์จะได้สั่งสอนเจ้าก็เพราะพ่อแม่ของเจ้าได้เลี้ยงดูเจ้ามา ให้ได้ให้ชีวิตเจ้าถ้าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูเจ้ามาไม่ให้ชีวิตเจ้าเจ้าก็จะตายเสียแต่เมื่อยังเป็นเด็กแดงๆแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าไม่ควรอยากได้ทรัพย์สมบัติมรดกอันใดจากพ่อแม่อีก เพราะชีวิตที่พ่อแม่ได้ให้แก่เจ้าไว้แล้วนั้นไว้แล้วนี้เป็นของหาค่าไม่ได้เมื่อเจ้ามีชีวิตมาถึงเพียงนี้แล้วเจ้าอยากได้สิ่งใดก็จงพยายามหาเอาเอง ของดีหาค่าไม่ได้ คือร่างกายชีวิตจิตใจ พ่อแม่ได้ให้แก่เจ้าไว้ ครบบริบูรณ์แล้วดังนี้ท่านทั้งหลายควรจะสั่งสอนลูกหลานเหลนดังที่ว่ามานี้จึงจะเป็นการดีสิ้นเนื้อความในเทศนาการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้